สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ thaiforexschool.com เว็บไซต์ของนักลงทุนยุคใหม่ Thai Forex School Daily Outlook Analysis ครับ วันนี้เช่นเดิมครับมาเจอกับผมกับพี่บันเนอร์นะครับประจำวันที่ 4 ครับเดือนตุลาคมไม่ใช่นะฮะขอโทษทีเดือนพฤศจิกานะครับพฤศจิกา ปี 2556 ครับ 10 โมงกับอีก 19 นาที วันนี้เจอกันสายหน่อยนะฮะก็อยู่ในขั้นเตรียมการอัดวิดีโอนะครับวันนี้ก็เลยมาสายหน่อย วันนี้สนับสนุนไปด้วยกับโบรกเกอร์ FBS นะครับโบรกเกอร์มาใหม่ไฟแรงของเรานะครับซึ่งมีรางวัลการันตีนะครับเป็นโบรกเกอร์ชั้นนำนะครับมีผู้เทรดนะครับถึง 50 ประเทศนะครับทั่วโลกเลยนะฮะสำหรับโบรกเกอร์วันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโบรกเกอร์อันดับหนึ่งนะครับที่ได้รับผลงานต่างๆนะครับมากมายในทวีปของเอเชียเราด้วยนะครับวันนี้ก็มีข่าวมาฝากนะครับสำหรับ FBS นะครับเมื่อฝากเงินเข้าไปนะครับได้รับโบนัสทันทีครับโบนัสจากการทำกำไรนะครับ 30% นะครับสมมุติว่าเราเอาเข้าไป 1,000 นะครับได้บวกเพิ่มไปเลยทันทีครับไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรมากมายนะฮะ ได้ไปอีก300นะเป็น 1,300 บาทนะครับก็ 1,300 ดอลลาร์นะฮะก็ลองเอาไปใช้บริการกันได้ครับสำหรับโบรกเกอร์ FBS ครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่ทาง Thai Forex School นะครับแนะนำเลยทีเดียวนะฮะ มาดูกันเลยนะครับว่าเกิดอะไรกันขึ้นนะ ลงมาค่อนข้างเยอะเลยครับลงมาแบบไม่ลืมหูลืมตานะฮะไม่สนอะไรสักอย่างเลยนะครับวันศุกร์ไม่ได้วิเคราะห์นะฮะวันศุกร์ พอดีไม่พร้อมนะฮะก็มีภาพแต่ก็มีภาพการวิเคราะห์ให้แทน สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าดูจาก time frame 1 ชั่วโมงอ่ะลงมาทั้งสัปดาห์เลยนะตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะครับความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่มีต่อยูโรเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างรุนแรงครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีการเทขายยูโรในวงกว้างนะฮะทำให้สกุลเงินยูโรเนี่ยอ่อนค่ามากที่สุดนะครับก็เนื่องจาก ตัวเลขนะครับอัตราเงินเฟ้อนะครับก็ออกมาต่ำกว่าที่คาดการไว้ทำให้ตลาดเนี่ยครับก็มองไว้ว่า ECB เนี่ยจะตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยนะครับต่ำที่สุดในรอบประวัติศาสตร์อยู่ที่ประมาณ 0.5 นะครับ 0.50% นะครับในเร็ววันนี้อาจ จะมีผลนะครับในสัปดาห์นี้นะครับซึ่งถ้า ลดอัตราดอกเบี้ยนะครับอาจจะช่วยกระเตื้องนะครับทำให้ ค่าเงินนะยูโรเทียบดอลลาร์เนี่ยมีการดีดตัวขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันอีกทีนึงนะครับว่าสภาวะตลาดวันนี้จะเป็นไปยังไงนะครับ ในทางกลับกันนะครับ ดอลลาร์ก็ปรับตัวขึ้นมาครับในการแถลงการของ FOMC นะครับ ซึ่งออกมาแบบค่อยๆอ่อนโยนนะครับ กว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะที่เป็นไปนะครับทำให้ดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆนะครับ ก็ยกเว้นสกุลเงินแคนาดาอย่างเดียวนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเฟดก็จับตาดูการพัฒนา ของตลาดแรงงานในวันศุกร์นี้อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งคาดว่าจะขยายตัวอยู่ที่ 125,000 อัตรานะฮะในเดือนตุลาคมนะครับ รายงานการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยก็ยังคงแสดงให้เห็นการเจริญเติบโตนะครับที่อ่อนแอกว่าที่คาดการไว้อยู่ที่ 1.130,000 รายนะครับ ก็ตัวเลขพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวยืนยันนะครับว่าเฟดเนี่ยจะถ้าตัวเลขยังไม่ดีเนี่ยเฟดก็จะไม่ลด QE นะครับก็จนกว่าไปถึงเดือนมีนาคมปีหน้าเลยนะฮะและจะทำให้ ดอลลาร์นะครับอาจจะถูกเทขายออกมาได้มากขึ้นกว่านี้นะครับ ก็ต้องรอดูนะครับวันศุกร์ในสัปดาห์นี้นะครับ วันนี้ข่าวก็ค่อนข้างเยอะนะสัปดาห์นี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ 15:15 นะครับดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคผลิตของสเปนครับแล้วก็ 15:45 ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคผลิตของอิตาลีด้วยครับ มี 16:30 ครับความเชื่อมั่นของผู้บริโภคของเท็กซัสนะครับแล้วก็ 4 ทุ่มครับ ยอดคำสั่งซื้อสินค้าจากโรงงานของสหรัฐแล้วก็ 5 ทุ่ม 40นะครับ 5 ทุ่ม 40ก็มีสมาชิก FOMC นะครับจะออกมากล่าวเปิดการประชุมนะครับทางนโยบายเศรษฐกิจของเอเชียนะฮะ ก็ ลองมาดูนะครับ ลองมาดูจาก Time Frame Daily นะลงมาค่อนข้างเยอะนะ1 2 3 4 5ตลอดทั้งสัปดาห์นะลงมาตลอดเลยนะครับ ก็ลองมาดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปลองถ้ามาดูนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ รูปแบบการผสมผสานกราฟนะฮะถ้าเราดูอย่างเงี้ยใน time frame daily นะครับ ถ้าไปดู time frame week ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งรูปแบบการผสมกราฟเนี่ยก็ใน Thai Forex School ก็มีสอนนะครับ น่าจะอยู่ในหัวข้อของ มีถ้าจำไม่ผิดนะครับ รูปแบบการผสมกราฟเนี่ยก็ จะมีอยู่ในหัวข้อขั้น basic นะครับ ลองเข้าไปดูนะฮะถ้าเป็นนักเรียนนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะเป็นรูปแบบของ engulfing นะครับ bearish bullish อะไรก็แล้วแต่เป็นของ engulfing นะครับ ในวิดีโอพื้นฐานก็มีเหมือนกันนะครับ ลองไปดูน่าจะอยู่ในวิดีโอ ประมาณ 11-12 นะครับ หัวข้อพื้นฐานนะสำหรับนักเรียนก็ลองไปดูกันได้นะครับ ถ้าเป็น engulfing จริง ๆ แล้วนะครับ ยกตัวอย่างนะฮะยกตัวอย่างแท่งนี้ engulfing นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยราคาถ้าเกิด engulfing เนี่ยราคาจะมีการย่อขึ้นไปก่อนประมาณ 50% นะครับของแท่งที่เกิดนะครับ แท่งที่เกิด engulfing นะครับ ตรงนี้ครับ ย่อลงไป ซึ่งจะเป็นโอกาสดีนะซึ่งจะเป็นโอกาสดีนะครับ ถ้าแนวโน้มโดยรวมเนี่ยเป็นโอกาสดีถ้าใครเนี่ยที่ติด buy นะครับ หรือว่าใครที่จะหาจังหวะ sell นะครับ ซึ่งสถานการณ์โดยรวมเนี่ยยังถือว่า มีความเป็นไปได้สูงนะที่จะลงต่อนะครับ อันนี้ก็ time frame month เลยนะนี่ดู month นี่อันตรายนะฮะจะเป็นรูปแบบของ triangle นะครับ triangle สามเหลี่ยมแบบบีบอัดนะครับ ซึ่งอันนี้เรา อาจจะคาดการณ์ได้ยากนะครับว่า ลักษณะนี้เนี่ย cycle มันก็ครบแล้วนะครับ ว่าอีกไม่นานนะครับ อีกไม่นานน่าจะเดือนนี้น่าจะตัดสินได้แล้วนะฮะ อีกไม่นานนะครับ การทะลุตัวของ time frame month น่าจะอยู่ในสิ้นปีนะครับ ว่าจะทะลุไปทางไหนนะ ถ้าทะลุก็คือยาวเลยนะครับ ไปค่อนข้างไกลนะฮะ อาจต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ แต่ถ้าทะลุไปได้นะฮะถ้าได้เข้าตามนะฮะอิ่มยาวนะอิ่มยาวนี่ time frame month นะครับ เนี่ยครับเป็น engulfing แล้วเราจะมาเข้าตรงไหนดีนะครับ ถ้าจาก week เลยนะก็เดี๋ยวมาดูใน time frame เล็กกันนะครับ ว่าจะให้ตรงไหน ตรงนี้ ถ้าประมาณ 50 ก็อยู่บริเวณนี้ครับ แล้วก็โซนน้อยที่สุดก็คือ 38.2 นะครับบริเวณนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นโอกาสพอเหมาะนะฮะที่จะพลิกสถานการณ์นะครับ หรือว่า sell ตามได้นะครับสำหรับใครที่ติดอยู่นะฮะ ลองมาดูใน Daily นะครับ อันนี้เราก็จะ mark ไว้นะครับว่าบริเวณนี้เอา ประมาณ 50 นะครับ 50 คือตรงนี้ 1.3641 นะครับ 1.3641 มีหลายๆคนถามเข้ามานะครับ ว่าราคาจะเป็นไปในรูปแบบอย่างนี้หรือไม่ Head and Shoulder นะครับ Head and Shoulder คือมาทดสอบบริเวณนี้นะครับ ข้างล่างนี้จาก Time Frame Day นะครับ ก็ถือว่ามีโอกาสนะครับ มีโอกาสถ้าไม่ผ่านนะครับ มีการดีดตัวขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ แล้วก็โซนนี้ครับ ไม่ผ่านก็อาจจะในรูปแบบนี้ เอาแบบนี้ไปก่อนนะฮะอย่าเพิ่งการันตีนะครับ ว่ามันจะทะลุแนวรับตรงนี้ไปได้ครับ ก็ถ้าทะลุไปได้ค่อยตามอีกทีนะฮะก็ยังไม่สายนะฮะอย่างเงี้ยครับ ทะลุมารอกลับมาทดสอบเนี่ยเพราะว่าถ้า time frame ใหญ่ๆเนี่ยความแข็งค่านะครับ ความแข็งค่าของแท่งเทียนเนี่ยจะสูงมากนะฮะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไปตามทฤษฎีนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็น Head and Shoulder จาก Daily นะครับ ลองมาดูนะครับลองมาดูในช่วงเช้านี่ถือว่าตลาดค่อนข้างแรงนะในช่วงเช้าเนี่ยก็ถูกเทขายลงมาแป๊บหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็ถูกซื้อขึ้นไปแล้วนะฮะเริ่มดีดกลับขึ้นไปแล้วนะครับ ดูจาก4ชั่วโมง4ชั่วโมงก็ยังถือว่าไม่เห็นชัดนะครับ เพราะว่าลงมาค่อนข้างเยอะนะฮะ กลางจากตรงนี้ครับ เนี่ยครับถ้าใน1ชั่วโมงหรือว่า4ชั่วโมงนะครับมีสัญญาณนะครับรูดขึ้นอย่างนี้เยอะๆเนี่ยเป็นโอกาสดีครับที่ แนวโน้มนะครับแนวโน้มในระยะสั้นๆนะครับแนวโน้มในระยะสั้นๆเนี่ยอาจจะมีการดีดตัวขึ้นมานะครับ ระยะครึ่งแท่งนะครับประมาณ100กว่าจุดนะ175จุดนะครับ175จุดแล้วค่อยดูสัญญาณตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับว่าราคาเนี่ยจะผ่านขึ้นไปนะผ่านขึ้นไป ขึ้นมาทดสอบ 61.8 ได้หรือไม่หรือว่าจะประมาณ50นะครับแล้วมีสัญญาณกลับตัวค่อยดักเซลลงมานะครับ อย่างนี้นะครับถ้าถามว่าหน้าบายไหมก็จังหวะนี้นะครับแนวนี้หน้าบายนะแนวนี้หน้าบายบ้างนะบายแล้วก็มาปิดข้างบนนี้นะครับ ใน time frame 4ชั่วโมงนะครับ4ชั่วโมง มาดูใน1ชั่วโมงกันบ้างนะครับ ลงมาเยอะมากนะขอเคลียร์กราฟก่อนนะ กด เครื่องหมายลบอะครับคีย์บอร์ดลบเนี่ย มันจะทำให้ นี่ครับถ้าสมมุติว่ามันจะย้อนหลังไปทีละอันทีละอันนะฮะนี่เป็นทริคเล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับอันนี้ก่อนเนี่ยกด1ครั้งหายไป1ครั้งนะครับ แต่ถ้าใครต้องการลบทั้งหมดทีเดียวก็ Ctrl B นะครับ กด Ctrl B มันก็จะขึ้นมาเอาไม่ขึ้น เพราะว่ามันไม่มี <laughs> อะไรเงี้ยครับนี่ครับแล้วก็ คลิกติ๊กมันมา Ctrl A นะครับถ้าจะลบทั้งหมดนะครับ Ctrl A ก่อนแล้วก็ delete นะมันก็จะหายไปทั้งหมดเลยนะครับ มาดูกันนะฮะว่าใน1ชั่วโมง1ชั่วโมง วัดตรงไหนดีเนี่ย <laughs> ลงมาเยอะมากนะครับ4ชั่วโมงเราวัดอีกรอบนึงแล้วครับ4ชั่วโมงเราวัดเมื่อกี้ไปแล้วนะครับอันนี้ดู Fibo จาก4ชั่วโมงนะครับ ดู Fibo 4ชั่วโมงเดี๋ยวตรงนี้นิดนึงนะฮะอันนี้ low นี่ low นะลองดูนะอันนี้ลองดู ได้หรือไม่ <laughs> จากระดับสายตานะ <laughs> น่าจะ ถ้าราคาใจดีอะไรจริงๆนะฮะ อาจจะได้เป็นประมาณนี้นะครับ low low นะฮะวัดขึ้น high นะฮะได้ประมาณจุดนี้นะครับอันนี้จาก4ชั่วโมงนะครับ ก็มาดูใน1ชั่วโมงกันบ้าง1ชั่วโมงตรงนี้นะครับ1ชั่วโมงเอา Fibo มาตรงไหนดีนะครับ เอาจุดสูงสุดของสัปดาห์ที่แล้วนะฮะประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่ำสุดของสัปดาห์ที่แล้วประมาณนี้ จะเห็นได้ว่าราคาลูดลงมาตั้งแต่เช้านะครับเช้าวันนี้ลูดลงมาแล้วก็ลูดขึ้นไปแล้วนะทดสอบประมาณโซน divergence นะ divergence zone ถ้าลูดขึ้นไปเยอะๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ปิดเป็นแท่งหัวเล็กๆมีโอกาสที่จะขึ้นสูงนะฮะ ตำแหน่งที่จะขึ้นก็เอา100นี่ก่อนนะครับ เมื่อกี้เราบอกว่าเท่าไหร่นะฮะ <laughs> เดี๋ยวดูกัน 1.3 1.36 1.3641 ใช่ไหมฮะ 1.3641 ก็มาดูนะครับว่าเลนการวิ่งจะถึงอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะครับอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในวันถึง2วันนี้นะครับ ว่าจะขึ้นไปถึงนะ 1.3641 1.3620 ก็ ถึงข้างบนนี้เลยนะฮะ เนี่ยวัดตรงนี้ ประมาณ50ประมาณเกือบเกือบ200ฮะเกือบเกือบ200ตรงนี้ ถ้าเป็นไปอิงตามที่ทฤษฎีนะครับbearish engulfing นะครับ bearish engulfing แล้วก็ head and shoulder นะครับใน time frame 4ชั่วโมงนะครับใน time frame ใหญ่ๆเนี่ย ครับก็1ชั่วโมงก็อาจจะขึ้นมานะครับให้เราเก็บแต้มได้อยู่นะ แล้วค่อยมาปิดตรงนี้อีกทีนึงนะครับว่าดูสัญญาณกลับตัวตามอิงตาม1ชั่วโมง4ชั่วโมงนะครับ ค่อยว่ากันอีกทีนะครับแต่แนวโน้มภายในวันนี้เนี่ยก็อาจจะมีการเทขึ้นไปก่อนนะเทขึ้นไปก่อน มาดูนะครับใน15นาทีกันบ้างว่าราคาจะไปทางไหนกันก่อนในช่วงเช้านะฮะ ถ้าเป็น strong move อย่างนี้หลายๆคนอาจจะงงนะฮะอาจจะงงว่าจะวัดอะไรยังไงทางไหนดีนะฮะ ลองซูมเอากราฟออกนะครับแล้วก็มองภาพรวมของกราฟก่อนนะครับว่า มีจุดต่ำสุดสูงสุดอะไร ตรงไหนบ้างนะฮะ อย่างตรงนี้เนี่ยผมเจอเอาตรงนี้ก็ได้ครับ swing high swing high นะครับ จาก swing high มาถึง swing high นี้นะ เราก็จะได้นะครับเป้าหมายว่าราคาข้างล่างเนี่ยมันลงมาประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ลองอันนี้ลอง อีกมุมมองหนึ่งนะครับเพราะว่า trend line เนี่ยมันขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยจะมอง swing high swing low ไหนแล้วก็ปี้ขึ้นตรงไหนครับเนี่ยครับ มันก็จะได้หลายๆส่วนได้หลายๆส่วนกลับมานะได้หลายๆมุมมองนะ ผมเชื่อว่า ตี10คนนะฮะอาจจะไม่เหมือนกันทั้ง10คนเลยก็ได้นะครับ อันนี้ค่อนข้างรุงรังแล้ว รุงรังแถวบ้านผมก็คือเลอะเทอะนะ ค่อนข้างเลอะเทอะ เอาที่สำคัญเอาสักอย่างหนึ่งนะ ตรงนี้นะฮะ เอาสักอย่างหนึ่งอันนี้หนึ่งเส้น อันนี้ แล้วขึ้นข้างบนอีก ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมันจะ ลุงลังเกินไป <laughs> เอาหายเลย อันนี้ลบอันนี้ทิ้งอันนี้ขึ้นมาข้างบนนะฮะ แล้วก็ นี่นะครับเราก็จะได้นะครับเลนการวิ่ง แล้วก็วัดนะครับ วัดตรงไหนดีตรงนี้ก็ได้ครับ swing low ของเมื่อวานอาจจะเห็นภาพไม่ค่อยชัดนะครับ Fibo อาจ จะแคบไปหน่อยหนึ่งนะครับอันนี้ก็เลยลงมาข้างล่างแล้วนะครับจุดกลับตัว 261.8 นะครับซึ่งถือว่าราคาเนี่ยยังมีโอกาสที่จะขึ้น มีโอกาสที่ขึ้นสูงมากครับ อาจจะรอให้นะครับทะลุ โซนนี้ขึ้นไปนะครับทะลุโซนนี้ก่อนนะครับถ้าทะลุโซนนี้ขึ้นไปได้ก็ถือว่าราคานั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไปยังตำแหน่ง time frame ใหญ่ๆที่ผมบอกนะครับข้างต้นไว้สูงมากนะครับก็รอนะครับรอสัญญาณที่ชัดเจนกว่านี้ก่อนนะครับก็คือรอให้ราคาเนี่ยทะลุโซนนี้ข้างบนนี้ประมาณ 1.3503 นะครับประมาณนี้นะฮะทะลุขึ้นไปก่อนนะ ก็ถือว่ากินกำไรมาพอสมควรตลอดทั้งสัปดาห์นะครับในสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็หลายๆคนก็เจ็บหนักไปพอสมควรนะในสัปดาห์ที่แล้วเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับโชคดีในการเทรดทุกท่านเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เช้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ